นี่ฮะกระสูบน้ำไหลฮะเดี๋ยวดูตัวต่อไปจะโดนหรือเปล่านะ ไม้เดียวตุ้มโดนว่ะโอ๊ตโดนว่ะสะพานขาวปากช่องฮะ เฮ้ยโอ๊ตโดนเหรอ โอ้อย่าทุบตีอย่าเพิ่งขึ้นเป็นฝูงเปล่า ขึ้นยัง ไหนดูดิโอ๊ตโดนไว้อะไรวะเปิดกล้องปุ๊บมึงโดนเลยเหรอ โอ้ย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  มดจะขึ้นหลัง โอ้โหอยู่ว่ะเอิร์ธมาแล้ว ขี้ข้างว่ะ ขี้ข้างนี่สายเมนนะครับสาย PE นะ 0.4 กับสายช็อค 17 ปอนด์นะฮะช็อค ฟูล แล้วก็พันนะฮะพันไปเลย7ขมวดก่อนครับทีหนึ่งอย่างนี้ ขมวด โอเคแล้วก็พันขึ้นไปเลยครับ
โดนปลาเลย จะโดนต่อ เฮ้ย อะไรไม่ทันใส่เหยื่อเลยโดนแล้ว
ไหนวะ ใจดีครับใจดีครับวันนี้ ลงไปตกปึ้งตกตอนแรกตกไม่กี่ตัวปึ้งเลย อ้าวเราไม่หันมาแล้วพี่ แรงดีไหม กินอะไรครับโนมาสเตอร์ฮะ ไปดีฮะ7-8 ขีดครับตัวนี้ กินอุ้ยนั่นไง กินรัวมาสเตอร์ฮะนะฮะกระสูบน้ำไหลฮะเดี๋ยวดูตัวต่อไปจะโดนหรือเปล่านะ ไม้เดียวตุ้มโดนว่ะโดนว่ะสะพานขาวปากช่องฮะ รอดแล้วนะรอดแล้วนะ อ๋อรัวมาสเตอร์เหมือนเดิมนะฮะกัดดีใช่หอเลยกระสูบจุดเหรอ เฮ้ยเขาที่เขาปล่อยกันเมื่อวานเปล่า ดูใกล้ดิดูใกล้ โอเคฮะเดี๋ยวทำการปล่อยกันนะครับ สวยๆครับจุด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 ครับโอ้สวยสวยสวยโอเค เดือนนะครับนะสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นอะไรดี เฟนซินตัวหล่อเนี่ยฮะ โคตรหล่อ ดูว่าปลาจะล่อหรือเปล่านะ ผลงานหล่อๆนะ ดูจากรอยฟันน่าชะโดแทะครับนี่ดูดิหลังเหลืองเวอะหมดครับ เดี๋ยวไปดูว่าปลาสูบจะแทะไหม เฮ้ยโอ๊ตโดนเหรอ โอ้อย่าทุบตีอย่าเพิ่งขึ้นเป็นฝูงเปล่า ขึ้นยัง ไหนดูดิโอ๊ตโดนไหมอะไรวะเปิดกล้องปุ๊บโดนเลยเหรอ
ตีเข้าหน้ารหัสเลย
เนาะ
ต้องใช้ไม่ใหญ่
โอ้ซ้ายสวยอยู่ ไหนดูปลามันเป็นยังไงดูหน้าตามันดิ โอ้นี่ปลาสูบไฟโอ้ปลาสูบขีดครับ รัวมัตเตอร์สีทองอีกแล้วเดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวหมด <laughs> เดี๋ยวผมมั่ง หมดข้ามตะลิ่งไปครับ สวยครับ ต้องใส่รัวมัตเตอร์แล้วฮะถ้าเป็นสิ้นไม่กัดนะ เคาะไปละไม้แรกครับ กัดไหมดูกันนะฮะ เพนซิลมันก็ดีอย่างฮะปลาไม่ค่อยเกาะต่อดิ แต่เสียอย่าง น้ำขุ่นตีปลาไม่ค่อยกัดนะฮะ อุ้ยเกือบครับ ไม่เกือบโดนปลาเกือบเข้าต่อ กัดไหมหรอกัดไหมหรอ ใครล้มทั้งกอเลยเว้ย ที่ริมหน่อย ตุ้มตุ้ม ถ้าน้ำใสตุ้มเนี่ยให้น้ำขุ่น ปกตินั่นก็เขเกิน อีฟุตบอลนั่นไงเกือบ โอ้ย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  มดก็ขึ้นหลัง โอ้โหอยู่ว่ะเอิร์ธมาแล้ว ขี้ข้างว่ะ ขี้ข้าง ไอ้กระสูบโอ้โดนครับโดนลูมาเตอร์ นึกว่าจะไม่ได้คลิปซะละนี่แน่สูบจุดขีดเลย โดนครับเอิร์ธ2แต้มเท่ากันนะ แจ๋วฮะวันนี้ หลุดเยอะไปหน่อย ลูมาเตอร์เด้อสีแดง ครับเมื่อกี้นี้เหยื่อขาดครับ นี่สาย main นะครับสาย PE 0.4 กับสายช็อค17 ปอนด์นะฮะช็อค ฟูโรนะครับ นี่ครับปลากระบาดไปเลยครับสายช็อคทับไปสาย main พัน พัน แล้วก็พันนะฮะพันไปเลย 7-8 รอบครับ พันไปเลยครับ นี้10 รอบ 20 รอบก็แล้วแต่คนชอบนะ ของผมนี่พันไม่เกิน10 รอบนะ แล้วแต่คนชอบนะครับนี่ฮะ แล้วก็ ดึงเอ้ยยังขมวดก่อนครับทีหนึ่งอย่างนี้ ขมวดเข้าไปครับ แล้วก็ลูดขึ้นมา2 ทีทีเดียวอะไรครับ วันนี้ผมจะ2 ทีเนาะนี่ ปึ๊บ ดึงขึ้นมาให้เหลือสัก3 มิลนะนี่ แล้วก็ดึงนะ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ นะฮะเห็นไหม โอเคแล้วก็พันขึ้นไปเลยครับ พันขึ้นไปเลยแบบนี้ แบบนี้นะฮะ มันจะไม่รูดไกด์แล้วมันก็จะไม่สะดุดไกด์ด้วยนะ พันไปเลยแล้วแต่คนชอบกี่รอบก็พันไป ของผมก็ไม่เกิน10 รอบนะครับ แต่คนชอบกันนะ พันขึ้นไป
นี่ไง
โดนไหมโดนไหม
อะไรไม่รู้
แล้วก็หล่นให้มันเหลือแค่ สักครึ่งเซนก็พอนะ ประมาณนี้นี่ฮะเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาต่อกิ๊บใส่เลยนะ แบบนี้นะฮะ พันเข้าไป2 รอบ แล้วก็ม้วนเลยครับ ม้วนแบบนี้เห็นไหมมันจะมีช่องเล็กๆใช่ไหม เห็นไหมนั่นแหละ ก็แหย่ขึ้นไปนะครับ ก็ดึงเลย แบบนี้เห็นไหมครับโอเค ประกอบเหยื่อกันได้ นี่ฮะตัวหมานตัวนี้ เพนซิน บินเป็นเงียบ ไปดู กันครับ โอ้เอิร์ธมาแล้วเฮ้ย ไปดีปะเฮ้ยปรากฏปะ ปรากฏหรือปลาถูก ฮะ เหรอเฮ้ยเอิร์ธมาอีกแล้วว่า เวลามันเล่นเหมือนมีหนวดนะ เอิร์ธมาอีกแล้วอ่ะ อะไรวะนี่ น้ำมันขุ่นนะพอป๊อปยังไม่ได้ไล่เลย ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคลิปนี้ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ ดูแล้วไม่น่าจะกัดเพิ่มเท่าไหร่ หมดไป ได้ผลงานเหยื่อลูมาเตอร์ฮะวันนี้ก็วางกับเพื่อน เอิร์ธ3ผม2ตัวนะครับนี่ฮะก็แหละ เดี๋ยวไม่ตรงด้วยว่ะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ฝากติดตามนะครับอาหาร fishing freely อ่ะชม